สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสารินีเรือประโคนนะคะ จะขออนุญาตแบ่งปันแนวทางการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ
นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะพาไปเที่ยวสระแก้วนะคะเราเคยเรียนไปแล้วเนาะเกี่ยวกับชุมชนของเราใช่ไหมคะเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับตำบลของเรา เราอยู่ตำบลอะไร 10อำเภอของเราเราอยู่อำเภออะไร ทีนี้เราจะเรียนเป็นวงกว้างก็คือจังหวัดของเราคือจังหวัดสระแก้วนะคะ ยังมีภาพให้ดู อ่ะอันนี้คือภาพนี้คือภาพอะไรคะ ปราสาทสระกองธมในใครเคยไปแล้วบ้างยกมือ มีไปคนเดียว นะคะ เดี๋ยวเราได้ไปศึกษาเนาะ สอง ปราสาทหินขอน้อยสีชมพูไหนใครเคยไปเที่ยวบ้าง ยังไม่มีเลยนะคะ แต่รู้ว่ามันมีอยู่ในสระแก้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้ไปศึกษาสถานที่ อันนี้โอ๊ยไม่ต้องบอกมั้งเนี่ย มีป้าย อันนี้คือ สวนสาธารณะสระแก้วสาขวัญนักเรียนว่าที่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาไหม เดี๋ยวจะ
ขั้นตอนที่ 1 การตั้งคำถาม เริ่มจากการชวนเด็กๆตั้งคำถาม เช่น ปราสาทสะดอกก๊อกธมคืออะไร ตลาดโรงเกลือมีมาได้อย่างไร คำถามแบบนี้จะช่วยกระตุ้นให้นักเรียนอยากรู้อยากเรียน ขั้นตอนที่ 2 การค้นหาและรวบรวมข้อมูล เด็กๆจะได้สืบค้นข้อมูลจากหนังสือ ห้องสมุด อินเทอร์เน็ต หรือการสอบถามผู้รู้ในชุมชน เป็นการฝึกการสืบค้นและการตั้งใจฟัง ขั้นตอนที่ 3 การวิเคราะห์และตีความข้อมูล เมื่อนักเรียนได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะฝึกให้พวกเขาคิดวิเคราะห์ เช่น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เหตุการณ์นั้นส่งผลอย่างไรกับปัจจุบัน ขั้นตอนที่ 4 การสรุปความรู้ นักเรียนจะสรุปเป็นข้อค้นพบ เช่น ด่านพรมแดนอรัญประเทศทำให้เกิดการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน ขั้นตอนที่ 5 การสื่อสารและนำเสนอ เด็กๆ จะได้ฝึกนำเสนอสิ่งที่เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การวาดภาพ การจัดนิทรรศการ เล่าเรื่องหรือแสดงละครประวัติศาสตร์ การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์แบบนี้ ไม่เพียงแต่จะทำให้เด็กๆ รู้จักอดีตของจังหวัดสระแก้ว แต่ยังช่วยให้พวกเขาได้ฝึกคิด วิเคราะห์ และภูมิใจในบ้านเกิดของตนเองค่ะ ขอเชิญคุณครูทุกท่านร่วมกันใช้กระบวนการนี้ในการสอน เพื่อปลูกฝังรากเหง้าทางวัฒนธรรม และการพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้ครบทุกด้าน ขอบคุณค่ะ